สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง มาพบกับครูเจี๊ยบอีกครั้งในรายวิชาศิลปะนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบก็มีสาระและเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับทางด้านศิลปะ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยค่ะ เอ๊ะ จะเป็นอะไรดีนะ มาติดตามกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับศิลปะงานปั้นค่ะ ซึ่งจากบทเรียนที่ผ่านมาเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะงานปั้น โทฟี่ การปั้นถ้วยรางวัลไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆปั้นถ้วยรางวัลและส่งผลงานมาทางบทเรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆนำถ้วยรางวัลที่ปั้นไปให้ใคร ใครคือผู้ชนะในใจของเด็กๆ ไหนใครนำไปให้คุณพ่อคุณแม่บ้าง ยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากค่ะ ไหนใครนำไปให้คุณปู่ คุณตา คุณยาย คุณย่า ยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากค่ะ หรือเราอาจจะนำไปให้กับคนที่เรารักและเคารพก็ได้นะคะ การปั้นถ้วยรางวัลเป็นการนำวัสดุเนื้ออ่อนและนิ่ม เช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ดินเยื่อกระดาษ มาปั้นให้เป็นรูปทรงรอยตัว ที่สามารถมองเห็นโดยรอบทุกด้านค่ะ เป็นผลงานศิลปะสามมิติ เนื่องจากเราสามารถมองเห็นได้ทุกด้านค่ะ คือมีความกว้าง ความยาว ความสูง และความหนาค่ะ วัสดุอุปกรณ์สำหรับงานปั้น
งานปั้นเป็นผลงานศิลปะที่สนุกเพลิดเพลิน
เพราะทำให้เราได้ใช้มือขยำ บีบ ปะ คลึง หรืออาจจะใช้อุปกรณ์ตกแต่ง ให้ผลงานงานปั้นของเราสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ วัสดุสำหรับงานปั้นได้แก่ดินเหนียว ดินน้ำมัน กระดาษแช่น้ำผสมกาว ขี้เลื่อยผสมกาว ขี้ผึ้ง ปูนปลาสเตอร์
นำมาขยำ
บีบ ประคลึง ให้เป็นรูปทรงต่างๆ ตามจินตนาการของเราได้เลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆรู้จักปูนปลาสเตอร์ไหมคะ ปูนปลาสเตอร์มีลักษณะเป็นผงสีขาว เมื่อนำไปผสมน้ำแล้วทิ้งไว้จะแข็งตัวเร็วมากๆเลยค่ะ วัสดุเนื้ออ่อนและนิ่มที่สามารถนำมาปั้นได้ มีอะไรบ้างคะ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง งานปั้นจากวัสดุธรรมชาติ เป็นวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติ และมีคุณสมบัติที่สามารถนำมาปั้นเป็นรูปต่างๆได้ เช่น ดินเหนียว เป็นวัสดุที่สามารถยึด เกาะตัวกันได้ดีนะคะ หาได้ง่ายและประหยัดค่ะ ในธรรมชาติอาจจะมีสีน้ำตาลหรือสีดำ แล้วแต่สถานที่ที่เก็บดินมาได้ค่ะ ถ้าเด็กๆจะนำมาปั้นต้องนวดดินให้นิ่มก่อนนะคะ จึงจะสามารถนำมาปั้นได้ค่ะ สอง งานปั้นจากวัสดุสังเคราะห์ เป็นวัสดุที่คนเราได้ผลิตขึ้นมานะคะ หรือสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อนำมาใช้ในงานปั้นโดยเฉพาะค่ะ เช่น ดินน้ำมัน แป้งโด ดินเยื่อกระดาษ เป็นต้นค่ะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์นั้น เราสามารถใช้สิ่งต่างๆรอบตัวมาดัดแปลง เป็นอุปกรณ์ในการปั้นแบบง่ายๆได้เลยนะคะ เช่น ไม้บรรทัด ดินสอ และควรมีแผ่นพลาสติกไว้สำหรับรองปั้นนะคะ ต่อไปประเภทของงานปั้น งานปั้นจัดเป็นศิลปะประเภทประติมากรรมค่ะ มีลักษณะเป็นสามมิติ ซึ่งมีความกว้าง ความยาว ความสูง หรือความหนาค่ะ โดยงานปั้นนั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทได้แก่อะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆยังจำกันได้ไหมคะ เก่งมากค่ะ หนึ่ง การปั้นนูนต่ำ เป็นการปั้นรูปให้นูนขึ้นมาจากพื้นเพียงเล็กน้อย เน้นความงาม ของภาพด้านหน้า เช่น ลักษณะของภาพหรือข้อความบนเหรียญบาทค่ะ สอง การปั้นนูนสูง คือการปั้นรูปให้นูนขึ้นมาจากพื้นจนมองเห็นด้านข้างของรูปที่นูนได้ชัดเจน เน้นความงดงามของภาพด้านหน้าและด้านข้างค่ะ ตัวอย่างเช่น การปั้นประดับฝาผนังต่างๆค่ะ สาม การปั้นลอยตัว คือการปั้นรูปที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน รอบด้าน เช่น พระพุทธรูป อนุสาวรีย์ต่างๆค่ะ ต่อไป เราไปดูเทคนิควิธีการปั้นแบบต่างๆกันค่ะ เทคนิคที่หนึ่ง การขุดเป็นรูป หนึ่ง วัสดุ ก็จะมีดินเหนียวหรือดินน้ำมัน ดินเหนียวนะคะ ให้พรมน้ำบนดินเหนียวก่อน แล้วนำมานวด เพราะดินเหนียวเป็นดินเนื้อละเอียดค่ะ มีคุณสมบัติเหนียวทึบน้ำ คือน้ำไม่สามารถซึมผ่านได้ เมื่อให้น้ำในปริมาณที่เหมาะสม สามารถนำมาปั้นเป็นรูปต่างๆได้ค่ะ เมื่อนำไปเผาหรือผึ่งแดด ก็จะแปรสภาพเป็นวัตถุแข็งไม่เปลี่ยนรูปค่ะ สอง วิธีการปั้น หนึ่ง คิดภาพที่ต้องการจะขดก่อนค่ะ สอง ใช้มือคลึงดินน้ำมันเป็นเส้นยาวๆ ให้มีความหนาสม่ำเสมอกันค่ะ สาม ขดให้เป็นรูปร่างที่ต้องการได้เลยค่ะ เทคนิคต่อไป เทคนิคการปั้นเป็นสิ่งต่างๆ เราสามารถปั้นดินน้ำมัน เป็นทุกสิ่งได้นะคะ เพียงนึกถึงสิ่งที่ต้องการจะปั้น เหมือนกับเราปั้นถ้วยรางวัลจากบทเรียนที่ผ่านมา เราพยายามบีบปะปั้นดินน้ำมันหรือดินเหนียวจนได้ลักษณะของสิ่งที่เรานึกไว้นะคะ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เราก็จะปั้นได้อย่างคล่องแคล่ว เช่น การปั้นเป็นรูปเรขาคณิต การปั้นเป็นรูปผลไม้ต่างๆ การปั้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆค่ะ เทคนิคต่อไป เทคนิคการปั้นเป็นภาพค่ะ เช่น การปั้นธรรมชาติแสนสวย ปั้นดินน้ำมันเป็นพื้นหลังก่อนนะคะ แล้วปั้นสิ่งต่างๆหลากสี นำมาแปะตกแต่งให้สวยงามค่ะ การปั้นสัตว์เลี้ยงของฉัน ใช้ดินน้ำมันสีตรงข้ามกับพื้นหลัง จะทำให้ภาพดูมีชีวิตชีวาค่ะ หรือการปั้นดอกไม้แสนสวย ระวังไม่ให้ดินน้ำมันต่างสีปนกันนะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อภาพจะได้สดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกครั้งที่ปั้นเสร็จต้องเก็บวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ล้างมือให้สะอาด เก็บดินน้ำมันไว้ในภาชนะปิดฝาให้สนิทนะคะ ไม่ให้ถูกอากาศนะคะ เพื่อไม่ให้ดินน้ำมันแข็งค่ะ ส่วนดินเหนียวเราต้องใช้ผ้าเปียกคลุมไว้เพื่อไม่ให้ดินเหนียวแห้งนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำเทคนิควิธีการปั้นแบบต่างๆ ฝึกปั้นรูปต่างๆ ได้ตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ การที่เราได้เรียนรู้ศิลปะงานปั้นมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เพราะศิลปะงานปั้น
เป็นงานศิลปะที่สนุกเพลิดเพลิน เราต้องใช้มือของเราขยำ
บีปะคลึง ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือและนิ้วมือให้แข็งแรงในการนวดคลึงและปั้นค่ะ ทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำและภูมิใจกับผลงานตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมตอบคำถามสรุปความรู้เกี่ยวกับศิลปะงานปั้นแบบง่ายๆสไตล์เด็กๆกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง จากภาพเป็นงานศิลปะประเภทใด หนึ่ง งานปั้น สอง งานแกะสลัก สาม งานภาพพิมพ์ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ เอ๊ะ คำตอบของเด็กๆคืออะไรนะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อหนึ่ง เพราะโอ่งมังกรเป็นศิลปะงานปั้นนั่นเองค่ะ ข้อสอง ข้อใดเป็นงานปั้นลอยตัว หนึ่ง ปูนปั้นรอบเจดีย์ สอง โอ่งดินเผา สาม แกกันพลาสติก เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ เอ๊ะ คำตอบของเด็กๆจะเป็นอะไรนะ ติ๊กต๊อก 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 เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อสอง เพราะโอ่งดินเผาสามารถมองเห็นได้ทุกด้านค่ะ ข้อสาม ก่อนปั้นทุกคนต้องเตรียมดินด้วยวิธีใดคะ หนึ่ง นำดินไปแช่น้ำ สอง นวดดินให้นิ่ม สาม นำดินไปตากแห้งค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ เอ๊ะ คำตอบของเด็กๆจะเป็นอะไรนะ ติ๊กต๊อก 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 เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อสอง เราต้องนวดดินน้ำมันหรือดินเหนียวให้นิ่มก่อนนะคะ จึงจะนำมาปั้นได้นะคะเด็กๆ ข้อที่สี่ วัสดุใดไม่ควรนำมารองปั้นค่ะ หนึ่ง กระจกใส สอง กระดานไม้อัด สาม แผ่นพลาสติกลูกฟูก หรือที่เราเรียกกันว่าฟิวเจอร์บอร์ดค่ะ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ เอ๊ะ คำตอบเด็กๆจะเป็นอะไรนะ ติ๊กต๊อก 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 เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อหนึ่ง เพราะกระจกใสเป็นของมีคม ถ้านักเรียนนำมารองปั้นอาจได้รับอันตรายได้นะคะ ไม่นำ ไม่ควรนำมารองปั้นนะคะเด็กๆ ข้อที่ห้า ข้อใดกล่าวถึงงานปั้นได้ถูกต้อง หนึ่ง มีลักษณะสองมิติ สอง มองเห็นได้รอบด้าน สาม เป็นระนาบแบนๆ เด็กๆช่วยกันตอบค่ะ เอ๊ะ คำตอบของเด็กๆจะเป็นอะไรนะ ติ๊กตอก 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 เก่งมากค่ะ คำตอบก็คือข้อสอง เพราะงานปั้นเป็นผลงานประเภทสามมิติ สามารถมองเห็นได้รอบด้านค่ะ เรามาสรุปความรู้กันนะคะ ไหนใครตอบถูกห้าข้อยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากค่ะ ไหนใครตอบถูกสี่ข้อยกมือขึ้นค่ะ เก่งมากค่ะ ไหนใครตอบถูกสามข้อยกมือขึ้นค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากนะคะ การเล่นเกมตอบคำถามแบบสนุกสนุก เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคนตั้งใจเรียน คุณครูเจี๊ยบก็ภูมิใจแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ผลงานของพวกเรา เราได้เรียนรู้ศิลปะงานปั้น ศิลปะในชีวิตประจำวันไปแล้ว ให้เด็กๆลองไปฝึกปั้นวิธีการปั้นแบบต่างๆกันดูนะคะ ฝึกปั้นรูปต่างๆ ได้ตามความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ศิลปะงานปั้นเป็นงานศิลปะที่สนุกเพลิดเพลิน
เราต้องใช้มือของเราขยำ
บีบปะ คลึง นวด ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือและนิ้วมือให้แข็งแรงในการนวดคลึงและปั้นนะคะ ทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำและทำให้เรารู้สึกภูมิใจกับผลงานตัวเองด้วยค่ะ ในบทเรียนนี้ไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ เรามาทบทวนศิลปะงานปั้นจากบทเรียนที่ผ่านมา ไม่ต้องส่งผลงานมาทางบทเรียนออนไลน์นะคะ ให้นำเทคนิควิธีการปั้นแบบต่างๆ ไปฝึกสร้างสรรค์งานศิลปะงานปั้นได้ตามจินตนาการค่ะ ฝึกฝนบ่อยๆนะคะเด็กๆ เราจะปั้นได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูเจี๊ยบลาไปก่อนนะคะ สู้ไปด้วยกัน ดูแลตัวเองด้วย สวัสดีค่ะ